พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เมนูที่แม่อ้อยจะทำก็คือห่อหมกปลาบึกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไข่ค่ะ เป็นไข่ไก่ไข่เป็ดก็ได้ค่ะสี่ฟอง ตัวนี้พริกจินดาหั่นนะคะ เอาไว้แต่งหน้านะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ และตัวนี้จะเป็นกะทินะคะสองร้อยกรัมนะคะ ตัวนี้จะเป็นพริกแกงนะคะสองร้อยกรัม ส่วนตัวนี้จะเป็นเนื้อปลาบึกนะคะ อันนี้แม่อ้อยล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยนะคะ ล้างเกลือแล้วก็ล้างน้ำส้มอีกรอบ ถ้าใครมีน้ำหมักก็ใช้น้ำหมักล้างได้นะคะ ก็มาหั่นชิ้นก็คือไม่ไม่ต้องชิ้นใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นผักนะคะ เป็นโหระพาแล้วก็ใบยอนะคะ โหระพาก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ เพราะปลูกเองที่บ้านแล้วช่วงนี้ฝนตกมันหนอนก็จะกินเยอะนิดนึงค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นใบยอนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ ประมาณนี้นะคะหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไข่ตามลงไปนะคะตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เรานำเนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะแม่อ้อยจะใช้เวลาตีประมาณห้านาทีนะคะ โอเค หลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมตีให้เข้ากันนะคะห้านาทีแล้วทีนี้แม่อ้อยจะใส่ตัวนี้ลงไปค่ะ หัวกะทินะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ หั่นฝอยนะคะ แล้วเราก็ตีอีกนะคะ จะใช้ไม้พายก็ได้นะคะ หรือใช้ตัวทัพพีก็ได้ค่ะ เราจะใช้เวลาตีแบบนี้นะคะ คลุกไปคลุกมานะคะ อีกห้านาทีนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราตีมาสักระยะแล้วค่ะ หอมมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะพักตัวนี้ไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เรามาจัดการกับตัวใบตองกันนะคะพับใบตองนะคะ แล้วก็ตัดให้มันกลมแบบนี้นะคะ เวลาเราที่ทำกระทงนะคะ เราก็ใช้สองใบนะคะ ประกบกันค่ะ แล้วก็พับนะคะ เอามือดันนะคะ มือดันค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้แม็กนะคะ แล้วเราก็ทำฝั่งตรงกันข้ามนะคะ เสร็จแล้วก็มาทำด้านนี้นะคะ ก็พับเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กระทงของเรานะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอทำให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบร่างกันค่ะ โอเคนะคะ หลังจากทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ แม่อ้อยก็จะนำผักโหระพาแล้วก็ใบยอนะคะ ใส่ในกระทงนะคะ มากน้อยตามชอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ตักตัวนี้ใส่ไปค่ะ แม่อ้อยชอบผักเยอะๆก็ใส่ใส่ผักเยอะนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็นำใส่ซึ้งค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จัดใส่กระทงเรียบร้อยค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำไปนึ่งนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ และระหว่างที่เรานำไปนึ่งนะคะ เราก็จะมาทำตัวน้ำราดกันนะคะ ตัวกะทิสำหรับ ตัวกะทิสำหรับราดหน้านะคะ โอเค เดี๋ยวแม่อ้อยขอนำไปนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะ เรามาทำน้ำราดกันนะคะ ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยกะทินะคะ หัวกะทิ สองร้อย กรัมนะคะ แล้วก็เกลือหนึ่งหยิบมือนะคะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตีให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปตั้งไฟนะคะ ต้องคนตลอดนะคะ ไม่งั้นแป้งเขาจะเป็นก้อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้กะทิของเราก็สุกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะคะ หอมหอมแม่อ้อยนึ่งเตาถ่านนะคะ ทีนี้เราก็จะมาราดตัวกะทิลงเลยค่ะ หลังจากที่แม่อ้อยราดกะทิเสร็จนะคะ ก็โรยด้วยใบมะกรูดแล้วก็พริกจินดาหั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งต่ออีกประมาณห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานกันต่อค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับห่อหมกปลาบึกนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ หอมหอม เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ